อ่ะต่อไปค่ะ มาดูข้อที่แปดค่ะ ข้อที่แปดนะคะ พ่อต้องการเทคอนกรีตเพื่อทำบันไดตามรูปนะคะ เทคอนกรีต ถ้าเป็นรูปทรงอย่างนี้นะคะ นักเรียนมันเป็นเรื่องของการหาปริมาตรแน่ๆเลยนะคะอ่ะทีนี้เขาถามเขาถามว่าจากข้อมูลถ้าพ่อต้องการเทคอนกรีตในส่วนที่เหลือให้เต็มพ่อจะต้องเทคอนกรีตส่วนที่เหลือเท่าใดอ่ะส่วนที่เหลือคือส่วนนี้ อันนี้คือเทไปแล้วนะคะ อันนี้คือเทไปแล้ว เราหาแค่นี้ ทีนี้ค่ะนักเรียนการหาว่าเทคอนกรีตไปใช้เทคอนกรีตไปเท่าใดแบบนี้นะคะ เป็นบล็อกแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการหาปริมาตร นักเรียนจำไว้เลย ถ้าปริมาตรคืออะไรลูก กว้างคูณยาว คูณ สูงแน่นอนนะคะ หรือไม่ไอ้กว้างคูณยาวมันคือพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานคูณสูงนั่นเอง ทีนี้เราจะหาว่าต้องเทคอนกรีตเท่าใดปริมาตรคือเท่าใด อย่างอันนี้เนี่ยมันนักเรียนต้องดูที่ฐานก่อนให้อันนี้เป็นฐานนะคะ ฐานตรงนี้เนี่ยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ประกอบกันมาสองรูป เราต้องแบ่งให้เป็นสี่เหลี่ยมสองรูปอ่าก็คือนี่สี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่งนี่คือสี่เหลี่ยมรูปที่สองเราหาปริเราหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่งก่อน พื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่งก็คือแค่นี้อ่ะสองเส้นที่เราต้องหาคือสองเส้นนี้ อันนี้คือด้านกว้าง อันนี้คือด้านยาว ด้านกว้างตรงนี้เนี่ยเขาให้มาแล้วว่าตรงนี้คือเท่าไหร่คะยี่สิบอ่ะดังนั้นรูปที่หนึ่งก่อนนะ พื้นที่ก่อนนะ พื้นที่รูปที่หนึ่งก็คือยี่สิบนักเรียนง่ายๆเลยไม่ต้องจำว่าอันไหนกว้างไม่ต้องจำว่าอันไหนด้านกว้างไม่ต้องจำว่าอันไหนด้านยาวลูกจำแค่ว่าสามเส้นที่เราต้องมาคูณกันเนี่ยมันคือเส้นที่อยู่แนวตั้งแนวนอนแล้วก็แนวเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นสามเส้นที่อยู่ที่เป็นแฉกกันแบบเนี้ยมันเป็นสามแยกกันแบบเนี้ยสามเส้นแนวนี้เธอไม่ต้องจำหรอกว่าอันไหนกว้างอันไหนยาวอันไหนสูงเธอจำแค่ว่าเธอต้องหาความยาวด้านนี้ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้แล้วก็เอามาคูณกันนะคะอย่างอันนี้ด้านนี้เราได้แล้วว่ายี่สิบส่วนด้านนี้เนี่ยโจทย์ก็ให้มาแล้วนี่ไงเนี่ยสามสิบอ่ะเราหาเป็นปริมาตรไปเลยก็ได้เนาะไม่ต้องหาพื้นที่เนาะเราหาปริมาตรเลย อ่ะอีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้ ด้านนี้มันยาวเท่าไหร่ลูก เนี่ยด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้มันยาวเท่ากันหมดเลยก็คือหนึ่งร้อย เราได้และปริมาตรของก้อนที่หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบคูณสามสิบคูณหนึ่งร้อยนะคะ สอง สาม หนึ่ง คูณกันได้อ่ะ สองคูณสามคูณหนึ่งได้หกเนาะ ศูนย์มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปที่หนึ่งนะคะ รูปนี้นะ ปริมาตรทรงทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอันที่หนึ่งคือได้ หกหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปอันที่สอง อันที่สองมันเป็นรูปแบบนี้ อ่ะ เหมือนกันเราต้องหาความยาวสามแฉกนี้ เส้นนี้นะ เดี๋ยวครูทำให้ดูชัดๆ เส้นนี้นะ สีเขียวนี่นะ เส้นสามแยกเนี่ย มันต้องหาความยาวของด้านทั้งสามแยกนี้ ด้านนี้ อ่ะ เขาให้มาแล้วคือ ยี่สิบ อันที่สองนะ ปริมาตรอันที่สอง ยี่สิบ อ่ะ คูณกับด้านนี้ เขาให้มาหรือยัง เขาให้มาว่าตรงนี้คือ ห้าสิบ แค่เนี้ยจากนี้ถึงนี่คือ ห้าสิบ แต่ว่าปริมาตรของเรามันคือถึงตรงนี้ลูก มันไม่ได้หาแค่นี้ ถ้าหาแค่นี้มันคือตรงนี้แล้วตรงนี้มันกลวง มันไม่ใช่ เราต้องหาไปถึงโดนะคะ เราต้องหาถึงนี่ ดังนั้นตรงนี้ ห้าสิบ รวมกับตรงนี้เมื่อกี้อีก สามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้เนี่ยมันยาวเท่าไหร่คะ เส้นตรงนี้มันยาว แปดสิบ นะ ห้าสิบ อันนี้จากนี้ถึงนี่ ห้าสิบ และจากนี้ถึงนี่อีก สามสิบ รวมกันก็เป็น แปดสิบ คูณกับด้านนี้ ซึ่งด้านนี้เท่ากันนะคะ คือ หนึ่งร้อย อ่ะ ก็คูณกันเลยทีนี้ สองคูณแปด แปด สอง ได้ สิบหก อ่ะ ศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ลูกที่สองได้แสนหกลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เอารูปเอาปริมาตรของอันที่หนึ่งรวมกับปริมาตรของอันที่สองค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งหกศูนย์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 บวกกับหกศูนย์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 นะคะ บวกกันได้อ่า สองแสนสองหมื่นลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง คำตอบคือข้อที่สามค่ะ อ่า เปลี่ยน โอเคนะคะ